สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาอัปเดตไข่เป็ดอี้เหลียงนะครับ ที่เราอัพลงคลิปให้ชมกันก่อนหน้านะครับ วันนี้น้องก็เริ่ม กระเทาะเปลือกไข่แล้วนะครับ เป็นช่วงเช้าที่เราตื่นขึ้นมา แล้วก็เห็นน้องเห็นเปลือกกระเทาะออกมาแล้วนะครับ ก็เหมือนตามในคลิปเลย แล้วก็ช่วงวันที่ผ่านมานะครับ ผ่านมา 24 ชั่วโมงแล้ว น้องก็ยัง กระเทาะรูเล็กเท่าเดิมนะครับ เราก็เลยกลัวว่าน้องจะไม่รอดนะครับ กลัวติดไข่เนาะ เราก็เลย ต้อง เอา อะไรมาช่วยน้องนะครับ ช่วยแกะให้น้อง ออกมาแบบนี้นะครับ นี่เลยเหมือนเป็นการช่วยชีวิตเขานะครับ เพราะว่าเรากลัวเขา ติดภายในเปลือกแบบไม่แข็งแรงไม่สามารถออกมาได้นะครับ แล้วก็นี่น้องก็ ค่อยๆดิ้นออกมาแล้วนะครับ เราจะเปิดทางให้แล้วก็ให้น้องออกมาเองนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งฟองนะครับ ที่มีเชื้อได้มาพร้อมกันนะครับ แต่ว่าเพิ่งฟักฟองเดียวก่อนนะครับ นี่ น้องออกมาแล้ว น่ารักปุกปิ๊กมากนะครับ นี่เลย นี่นะครับ น้องออกจากไข่แล้วนะครับ เพิ่งออกเนาะ เนื้อตัวยัง เปียกมอมแมมอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวรออีก สักหน่อยนะครับ กกไฟไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตัวน้องก็จะ อุ่นขึ้นแล้วก็ขนก็จะเริ่มฟูนะครับ เหมือนลูกเป็ดทั่วไปเลย นี่นะครับ 1 วันถัดมา ขนก็เริ่มฟูแล้วนะครับ แล้วก็ไข่อีกหนึ่งฟองที่ได้มาพร้อมกัน น้องก็เริ่มกระเทาะเปลือกแล้วนะครับ แต่ว่านี่นะครับ คือ ช่วงที่น้อง กระเทาะเปลือกออกมาแล้วเราไปทำงานนะครับ ปรากฏว่ามีมดมากัดน้องเต็มเลยนะครับ เราไม่รู้ว่าน้องจะรอดไหม เหมือนเขาหายใจรวยรินเลย นะครับ แต่ว่าก็ยังดิ้นอยู่นะ เดี๋ยวยังไงก็ภาวนาให้เขารอดนะครับ แต่ว่า มดเข้ามาใน ตู้ฟักได้ยังไงไม่รู้นะครับ เต็มเลย แล้วก็มากัดน้อง แต่ว่าเหมือนฟองนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ดูจาก ที่ยังมีไข่แดงอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไง น้องรอดไม่รอดเราจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกนะครับ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ มาสั้นๆนิดเดียว